ใช่
ไปเรียนต่อที่ LA เหรอ
ใช
โอ่
มีรัฐ
้
เรามีรัฐ
รัฐอะไร
รัฐอิงติ่งแฮะ ไอ้คือสงสารแท้
เกือบแล้วอีกนิดอีกนิด
จริงๆจริงๆมีอีกรัฐนะ
รัฐอะไร
รัฐอะไรหรอ รัฐบาล ไม่ได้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 
ไปอยู่รัฐอะไรมาเหรอ
ลัก ลักเล็กขโมยน้อย
เนี่ย จะว่าไปคิดถึงตอนมัธยมจริงๆนะคือ แล้วเป็นยังไงกับนุกอะเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ตั้งแต่ไปต่างประเทศก็ไม่ได้ติดต่อนุกอีกเลยก็แยกกันเดี๋ยว
อ้าวอ๋อหลาม
ฮะ ละ
เขาไม่ได้ชื่อนุกเขาชื่อหลาม
อ๋อหลามเออใช่ใช่ใช่หลามหลาม
อืม
ชื่อวานคุณก็ชื่อวานไม่ใช่ปาย
เออใช่
<coughs> เอาใหม่
อ่า
อ่ะ
เอ้าเออ
แล้วเป็นยังไงกันบ้างกับหลาม
ก็ไม่ได้ติดต่อกับหลามเลยตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่วันที่เราเจอเจนนี่กับหลามที่อยู่ในห้องเรียนวันนั้น
อ่า ห้องเรียน
ใช่
อืมจริงๆวันนั้นมันก็ไม่มีอะไรมากนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเออทำไมโกรธอะไรขนาดนั้น โกรธอะไรหลามอ่ะ
หึ
อืม
ก็ เปล่าเราเห็นหลามอยู่กับเจนนี่ไงวันนั้น
โอ้ยจริงๆอ่ะคือมันไม่มีอะไรเลยจะพูดให้ฟังนะคือวันนั้นอ่ะเราอ่ะไปถามมันว่าไอ้แผลที่โดนยิงอ่ะจำได้ป่ะไอ้ตอนนั้นที่โดนยิงอ่ะเออเป็นยังไงบ้างเออมึงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้นางก็บอกว่านางไม่ได้เป็นอะไรก็เลยถามว่าแล้วเป็นไงบ้างกับปายนางก็เลยเล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่ะคือนางอ่ะแค่ลองใจวาน
อ่าใช่ใช่ที่มันโดนยิง วานวานวานชื่อวานวาน
ก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างกับวานนางก็เลยบอกว่าเออจริงๆอ่ะกูก็แค่ลองใจวานเฉยๆแหละว่าแบบเออจะเป็นห่วงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แล้วทีนี้เสือกทำของตกไง
อ่า
เออ
อ่า
แล้วก็เข้ามาฉะนั้นพอดี จริงๆไม่มีอะไรกันเลยวางแผนกันไว้ว่าจะช่วยจีบก็คือ จบ
ถ้างั้นเราถ้างั้นถ้างั้นเราก็เข้าใจผิดมาตลอดสิ
ใช่คือเธอเข้าใจหลามผิด
โอ
จ้ริงๆอ่ะหลามมันรักเธอมากเลยนะ
เราก็เข้าใจผิดมาตลอดเราคิดว่าหลามกับเธอมี something กันทั้งสองคน
โอ้ยไม่ใช่หรอกจะไปมี something ได้ยังไงเรามีมาร์กอยู่แล้ว
อันนี้ถามมาร์คหรือยังเนี่ยถามมาร์คหรือยัง
<laughs>
อ๋อเอาถ้างั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันเดี๋ยวเราต้องรีบไปเข้าทำงานก่อน
โอเค แต่แต่จีเราก็มารับแล้วแหละเดี๋ยวเราต้องไป
แจจี้คือใครวะ
คือพ่อ
อ๋อพ่อไปไป
ปะไข่มุกเราไปกันดีกว่า
โอ้ โรงพยาบาล Hotel Plus กับ Plus ย่าเราจบจากนอกเราต้อง
ใช่
English หน่อย
เอาวันนี้พวกคุณก็มาโรงพยาบาลเหมือนกันเหรอครับ
ครับผมเอ้ยคุณนี่เฮีย
เฮ้ย
เฮียต้อย
ไม่ใช่
ให้ต้อยมาไหนวะต้อย
ไม่ใช่
เฮียตูด
เฮียแต๊ด
ไม่ที่ตูดถูกแล้ว
อ๋อชื่อตูดเฮียตูดเราจำได้
เฮ้ยแล้วไม่เจอกันมา5-6 ปีเลยนะ
2-3 ปีเอง
นะ ไม่เจอกัน5-6 ปีเลย
ใช่
เอ็งอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหม
อยู่สุรินทร์ เฮ้ยนี่เฮีย
ใช่
เฮียอะไรนะ
เฮียปอปาเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างอะเฮียแป๊ก
ไม่ใช่
เฮียอะไรอะ
เฮียพุทธ
โอ้เฮียพุทธ
อันนี้เฮียโอ้นี่กำลังทำธุรกิจแข่งไม่ใช่เหรอตอนนี้ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้แข่งเฮียสุทินชื่ออะไรเนี่ย
ข้าเฮียกฐิน เฮียกฐินเองสบายสบาย
ไม่เจอกันนานเลยเป็นทำไงบ้างเป็นไงบ้างไปอยู่ไหนมา
จิ้มฟันให้ก่อน
ฮะ
จิ้มฟันให้เฮียเขาหน่อย
จิ้มฟันให้ก่อน ไม่เนื้อติดฟันเมื่อกี้เข้ามาจิ้มฟันให้หน่อย
แอมน้องแอม
วันนี้ว่าจะมาโรงพยาบาลซะหน่อย
ใช่ โหวันนี้เราไม่เจอกันนี่หว่าเพื่อน
เองเป็นโรคอะไรบ้างมาอยู่มาหาโรงพยาบาลเนี่ย ไม่ได้คิดมาใช่ไหม
เออ เอามือกระชับหน่อยนะ
กระชับหน่อยเหรอ
ใช่
เอากระชับหน่อย
ที่นี่ที่ไหนคะ
อะไรวะเนี่ย
อ๋อเหรอ เอา
ไปแล้วไปแล้ว
มาหาหมอเหรอคะ
เราดูจังหวะก่อนครับผมสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับคุณหมอ
พยาบาลค่ะ
พยาบาล
พยาบาล
คุณหมอยังไม่มานะคะ
อ๋อนี่ไงโต๊ะพยาบาลอ๋อ เดี๋ยวพยาบาลนั่งสักครู่ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวขอถามถ่ายเพื่อนๆก่อนได้ไหม
เดี๋ยวไม่เจอกันนานกับ
ไม่เจอกันนานไง
ก่อนนะ
ไม่เจอกันนานมา
อ๋อ
ที่ห้องละ
เฮ้ย
อ่ะครับ
นี่ตั้งแต่เองจบไปเนี่ยเองไปเรียนที่ไหนมาวะ
ข้าได้จบปริญญาตรี
เฮ้ยไปจะไปเรียนนอกเหรอ
จบปริญญาตรีจากสหรัฐอเมริกาเมืองชิคาโก แล้วไปต่อปริญญาโทที่เมืองมิลตันสาธารณรัฐเช็ก ฮะ แล้วไปจบปริญญาเอกที่ออกเล็กแชมเบอร์เลน ไม่ใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะคะ ขอวัดอุณหภูมิก่อนค่ะ
อ๋อสบายครับสบายครับคุณหมอครับ
ไม่ขึ้น
ผ่านไหมครับผ่านไหมครับหมอ ผมเพิ่งเดินทางมาจาก
อ๋อ
คือมึงเตรียมมาวันนี้มึงได้อะไรสักอย่างไหมออฟ
ได้
ได้ยังเนี่ย
ขออนุญาตปล่อยขีปนาวุธ
ก็ดูสิ
มันตัดของกูอีกแล้ววันนี้
36.5ผ่านค่ะ
ครับ
ไปนั่งไปนั่งที่
คนไข้ ตัวนี้ทำไมหูดังฝึงจังเลย
มึงก็
โอเค
คุณ
พยาบาลค่ะพยาบาล
คุณพยาบาลก็อยู่นะตอนนั้นมุกพยาบาลรอก่อนได้ไหม
อ่ะ เราจบ
คุณหมอมาแล้ว
โอ้
โอ๊ย
ย
ให้กูเว่าสักคนเนี้ยกูเตรียมมาหลายอยู่มั้เนี่ย
ตั้งแต่ก่อนเมื่อกี้แล้ว กูไม่อยากเรียนแล้วล่ะ
เฮ้ยเอาสักหน่อยเราเตรียมมาเยอะ
เอาซะหน่อยเหรอ
เออ
เวลามีมุกล็อกเสร็จแล้วไปหาทีเฮ้ยเองไปเรียนนอกมาเหรอวะ
อ้าว
เรียนมาจบปริญญาเอกมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ไปเรียนที่ไหนมาบ้าง
เอาอีกเหรอ
เออ
เราจบ ปริญญาตรีที่สหรัฐอเมริกาเมืองชิคาโก
เฮ้
จบปริญญาโทจากเมืองเมตันเมืองสาธารณรัฐเช็ก
เฮ้เ
และไปจบปริญญาเอกที่ออกเหล็กแถวท่าเรือคลองเตย
ฮ้
เอ้า หลังจากจบ 4-5 ปีไปทำงานที่ไหนมา
โอ้ยเราอยู่เยอรมันเลยเมืองเบอร์ลินเราทำงานกลางกรุงเบอร์ลินเลย
โอ้มาถึงทำบริษัทที่นั่น
เป็นยามอยู่ 4-5 ปีแถวนั้นแหละ
เอ้าทำไมไม่ทำงานดีๆเรียนสูงๆอ่ะ
เราพูดภาษาเขาไม่ได้เปิดปิดประตูอย่างเดียว
แล้วนี่เองนี่ไง
อันนี้นี่จบ
ถามเพื่อนหน่อยสิ
ข้าเหรอ
เนี่ย อันนี้เองจบอะไรมาวะ
ข้าจบกศน เฮ้
จบแล้วทำงานอะไรวะ
ทำงานเป็นอบต.
อ๋อเป็นนายกอบต.
เป็นอปพล
อ๋อเงินเดือนก็ใช้ได้อยู่แล้วเนาะ
ไม่พอชนเดือนพอหรือไม่
โอ้
มึงเชื่อกูไหมว่าไอ้แกบหลงมึงเสียกูไหม
อ่ะ
เอาไหมเอาสมมตินะ เฮ้ย ทำงานจบอะไรมาวะ
จบกศน
จบที่ไหนวะ
เอาจบกศนไหม อ๋อ
เฮ้ยจบอะไรมาวะ
จบกศน
จบที่ไหน
จบที่บ้านท่าบ่อ
ตอนนี้ทำงานที่ไหน
ทำงานที่อบต.
อ๋อเป็นนายกเหรอ
เป็นช่างซ่อมท่อ
เงินเดือนคงพออยู่แล้วเนาะ
บางเดือนก็พอบางเดือนก็ไม่พอ
กูว่าเราพอเหอะ
ฮะ
เนี่ย
เฮ้
เฮ้ย
ยเดี๋ยวเราอาจจะหลงแล้วยำหมาฝรั่งอยู่
อ๋อละหมาดฝรั่งไง
โอ้
แต่เรื่องนี้
มันยาว
เขาจบกศนมา
ใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นเรื่องสุภาษิตภาษาต่างๆนี่ได้หมดเลย
เอาเดี๋ยว
ใช่
คุณหมอมาแล้วคุณหมอมา
ไปเรียน เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นิดนึง
ให้กูเว่าก่อน
อ๋อไปเรียน
กูยังไม่ได้ไปอย่างนี้น่ะ
อยู่อังกฤษได้ มีพวกคำสุภาษิตด้วยเหรอ
โอ้ยคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้หมดเลย
ใช่
อย่าง snake snake
Fish fish เนี่ยเป็นสุภาษิตคำภาษาอังกฤษคนนี้ก็ยิ่งแม่นเลยเนี่ย
เอาไว้สิอย่าง snake snake
Fish fish
อย่าง good morning
Fuck you
ไม่ใช่ละนี่คือเหตุผลการจบกศน
ไปฟังอย่างไหนมาเนี่ย
ไม่ได้
ฟังวิทยุ
อ๋อ หมายถึงสุภาษิตไทยได้ไหม
สุภาษิตไทยได้
สุภาษิตสุภาษิต
ยังเดี๋ยวกูอ่านก่อน เอากูเสียไปใส่วะ
คนนี้สบายเลยคนนี้
ใช่ใช่ใช่
อย่างน้ำ
สุภาษิต
อันเดี๋ยวอันของกูเสียไปใส่มา คืออันแรกไหม เออนี่ละ มุกเขียนไว้ก่อนนะ
อ่ะคนนี้สบายสุภาษิตไทย
เออ
ยังเชือดไก่ให้ลิงดูพวกนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ยัง รักลูกให้ผูกแล้วลูกให้ตี
ใช่
อ้าวเดี๋ยว เอ้าสมมติว่าไก่งามเพราะขน
คนงานเพราะไร้ลุมแฮ่
เห็นไหมนี่คนนี้เขาเป๊ะ
เออเป๊ะเป๊ะ
เหรอ
เป๊ะมาก
มันง่ายมากเรียนหนักไง
มันก็เบิ่งหนาเดียวเนาะบัดนี้
เลื่อนลง
เอ้า ขี่ช้าง
เหม็นอะไรวะ ไม่มันไม่หน้าเดียวไงมันหาไม่เจอไงตอนเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ไหวก็พักก่อนไม่ไหวก็พักก่อน
ได้ข่าวว่าเก่งสุภาษิตใช่ไหม
เอางี้ครูอ่านเองดีกว่ามันนี่
ไก่เห็นตีนงู
งูเห็นหีเป็ด
ไม่ได้คนนี้
ได้อะมันได้นะ
ให้เขารู้ไปเลยว่ามุกล็อกเพราะว่าเราไม่ทันหรอกแล้ว
สงครามยังไม่จบ
เราก็ต้องสู้ต่อไป
เฮ้ย
เอ้ยได้เป๊ะ
เออได้
ได้
มันกุ๊บกิ๊บ
น้ำพึ่งเรือ
เสือพึ่งหมา เมื่อกี้ไม่ทันไง
ไม่ใช่น้ำพึ่งเรือ
เสือน้ำเต้าปูปลา
โอ้ฟังก็ดิลอง
มือไม่พาย
ก็ว่ายน้ำเอา เออได้กุบกิบกุบกิบ
กูหาก่อน อะไรวะ
มาสิ
อ๋องมเข็ม
ในกุฏิหลังวัด
เฮ้ย อะไรวะ
กินบนเรือน
ที่ไหนวะ
เฮ้ยหัวเราะพยานหัวเราะ
เห็นช้างขี้
เรื่องของมัน สบายเรื่องสุภาษิต
หนีเสือ
ปะยางที่ไหนไม่รู้ โอ้ยเดี๋ยวผมหาเขาหาแชทพี่คนนั้นก่อน
เดี๋ยวพยาบาลรอแป๊บนึงนะครับพยาบาล
พยาบาลรับไปหนึ่งนะ เอาใหม่
ช้างตายทั้งตัว
เหม็นจัง
เหม็นเลย อ่ะ
เฮ้ย มึงบ้าหรือเปล่า ขี่ช้าง รอบละ20 บาท
อ๋อมานี่เดี๋ยวชงให้มา
มันมีสคริปต์ยังไง เอาให้พี่ดิโทนนี้
สบายสบาย
ของพี่ของพี่นะ
คบคนให้ดูหน้า
คบกันอะไรนะ
มา
ไม่
เอ้ยสุภาษิตได้ใช่ไหม
โอ้พี่นี่ถนัดเลย
อ่ะคบคนให้ดูหน้า
ซื้อกัญชาให้ดูใบ
พบไม้งาม
นั่นแหละคือไม้พยูน
อ้าปากก็เห็น
โควิด
ขี่ช้าง
กูเล่นไปแล้ว
พอแล้วเรารักษาหมอดีกว่า
พอแล้ว
ใช่
เอา
แล้วเราปะค่ะ
ครับ
แล้ว
สวัสดีพยาบาลนะครับ
ค่ะ
พยาบาลทำไมวันนี้หน้าบูดจัง
อารมณ์บดีจะมาถาม
เป็นอย่าง
ผัวมาซ้ำเศร้าให้
บอกตาก็สีม่วงดีเลยวะ
พยาบาลไร้กาจมากเลย
อ่ะคุณพยาบาลคนนี้เป็นใบ้เหรอครับผม
เป็นคนอารมณ์ดี
โอ้เป็นคนอารมณ์ดี
เป็นคนอารมณ์ดีค่ะ
ใช่ หัวเราะทั้งวัน ใช่ไหมครับ
คุณพยาบาลครับพอดีวันนี้ เสียเต๊กเราเป็นไส้ลงหำครับ
อ๋อเดี๋ยวรอคุณหมอ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียตูดเสีย
รอ
เสีย
ตูด
อ๋อเสียตูดนะครับ
โตเสียโต
ตูด
เขาเป็นไส้ลงหำ
แต่ว่าพยาบาลนี่เก่งจริงๆนะ
ใช่เอา
ทำไม
นั่งนอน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 
1 ปีมีกี่เดือน
1 ปี
ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง เดี๋ยวผมช่วยพยาบาลเองผมช่วยเอง1 ปี
1 ปีมีกี่เดือน
12 เดือน
12 เดือน
1 เดือนมีกี่สัปดาห์
1 เดือนไม่กี่สัปดาห์ครับ
4
4 สัปดาห์
1 สัปดาห์มีกี่วัน
เอา29 28 30 30
1 สัปดาห์ 1 สัปดาห์อีภาคมั้ง
มี7 วันจันทร์ถึงอาทิตย์
มีวันอะไรบ้าง
ก็จันทร์ถึงอาทิตย์อ่ะ
ไม่ใช่มี8 วัน
มี8 วันวันอะไรอีกอ่ะ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันถูกคอ
เฮ้ย นี่แค่8ผมว่ามี9นะ
มีวันอะไรอีกวะ
วันเพ็ญ
มี10
มี 10ด้วยเหรอเอ้า
วัน อะไร
ไม่ได้เตรียมมา
เอาแค่9ขอบคุณมากพยาบาล
เดี๋ยวรอคุณหมอแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอบคุณมาก
อ๋อได้เลยครับ
เป็นอะไรนะคะคุณตูด
ใช่ลองทำครับใช่ลองทำ
ไม่อาเสียแป๊กเนี่ยนอนก่อน
เสียแป๊กเสียแป๊กนอนเลย เดี๋ยวตรวจหัวใจเขาเลยนะ
ห่มผ้าก่อนนะคะ
ขออนุญาตห่มผ้า
ครับผม
วันนี้ไข่เลื่อนครับ เบื้องนี้จะส่งแตกดู อ๋อ
อ๋อ
พูดเป็นไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดได้ค่ะพูดได้
อ๋อพูดได้ครับ
ไอ้พวกสารเสียวมาแซวอะไรพยาบาลสุดสวย
คุณหมอ ใช่คุณหมอมาพอดี
โอ้สวัสดีครับคุณหมอ โอ้ไปดีเด้อเสียเอ้ย
เอ้า
ผมแต่พอกันครับ
คนไข้ตายแล้วเหรอ
คุณหมอมาไม่ทันจริงๆครับ
โอ้ย
กูยังไม่ตาย
อันนี้คนไข้ไปโดนอะไรมาเนี่ย โอ้ย เฮ้ย แต่ทำไมฟังดูเหมือนชีพจรไม่เต้นแล้ว
คุณหมอคะ
ฮะ
พยาบาลว่าคนไข้เป็นโรคคอพอก
คอพอก
ใช่ค่ะ
แต่เหมือนไม่ใช่คอพอกเลยนะเนี่ยเป็นเหนียงมันนะเนี่ย
ทำไมครับ
อ๋อ
โอ้ ว่าไงวะ
เอ้าอันนี้เป็นโรคอะไรเหรอครับ เมื่อกี้พูดว่ามีโรคอะไรนะ
คอพอก
เพื่อนผมก็เป็นโรคเหมือนกันโรคอะไรวะ
ขอไปแล้วเขาไม่รับ
เดี๋ยว
พออยู่ได้อยู่ได้อยู่ค่อยไปค่อยไปเฮ้ย
ขอตรวจได้ไหมคะ
ไหนไหน
เรามัน
ได้
ไหนไหน
ไม่ใช่
ครับได้ครับตรวจได้ตรวจ
วั ดความดันแล้วสิ
วัดความดัน
วัดความดันเขาสิ
เรามันไม่ใช่มืออาชีพเราก็ค่อยไป
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้น้อง วัดตรงนู้นไปวัดก่อนเลยไป
ลงค่ะลง
ไม่น่ารอดหรอก
มานอนตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยอันนี้เคสไม่สำคัญแล้วเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับ
เสียตูดเอ้ยเสียอะไรนะเสียแป๊กลงมาก่อนเนาะ
เอ้าเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยนี่พวกนายมาทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
มึงใคร
ใครวะ
มึงมาลัดคิวเพื่อนกูได้ไง
เฮ้ย
อ๋อหลามไง
หลามไง
ไอ้ชื่อบ้านนอกจังหวัดหลามบ่เลย
หลามไง
โอ้ยว่าเขาไม่นอกเสียตูด
กูหลามไงแต่กูวันนี้กูไม่สบาย
เป็นไร
กูเลยมาหาหมอ
มึงเป็นโรคอะไร
เป็นอะไร
ไข่ดันบวม
ค่อยไปค่อยๆไปค่อยๆไป
นอนก่อนนอนก่อน
เฮ้ย
ไปหมอนเขา
นี่คุณเป็นอะไรครับ
ผมไม่ได้เป็นอะไรครับ
โอเคนะคะเดี๋ยว
เอ้า บักต้ม
คุณหมอ
อ๋อ
ลงไป
อ๋อไปเชียร์
หมดคิวแล้วเหรอ
หมดคิวเราแล้ว
เดี๋ยวไปตรวจข้างล่างค่ะเดี๋ยวไปตรวจให้ข้างล่าง
เดี๋ยวคุณพยาบาลไปตรวจไอ้สามเสียหน่อยนะไอ้พวกนี้ดูแลยาก
หมอ
ผมขอตรวจคนนี้ก่อน
หมอ
ไปโดนอะไรมาครับเป็นอาการเป็นยังไงครับคุณผู้ป่วย
หมอครับ หมอ
ครับ
หายใจไม่ออก
จะหายใจออกได้ยังไงล่ะ ก็ปิดผ้าอยู่เนี่ยปิดผ้าอยู่ปิดไฟทำไมเนี่ย
หมอครับ ผมหายใจไม่ออก
เอ้า
เอ้า
ไอ้หลามนี่หว่า
วาน
ไอ้หลามมาได้ยังไงเนี่ยเป็นอะไร
ไม่สบาย เอ้ย วานจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เราเองวาน ไม่เจอหน้ากันตั้งนาน
เอ้ากูรับตัวสิ
ฮะ เอ้า รับอีหยังวะ บดคือยังบ่ได้รับดิ
เขาบอก
เอา ทำไมผู้ป่วยหลับอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวขอตรวจปากหน่อยแล้วกัน อ้าปากอ้าปากอ้าปากเร็วอ้าปาก อ้าปากอ๋อ โอ้ผู้ป่วยน่าจะไม่สบายอ้าปากอีกนิดหน่อยเดี๋ยววัดไข้ก่อน เฮ้ย40เลยอ่ะ คนไข้น่าจะไม่สบายหนักขอส่องตาหน่อยนะครับคนไข้ น่าจะเป็นโรคชักกระตุก เดี๋ยวอย่างนี้ต้องวัดความดันก่อน ซักถุงเถาบางว่าเฮ้ยเนี่ย มันยังใช้อ c เซสซอรี่ไม่หมดเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนได้ไหม โอเค
โอ้คือภาษา
ของเพลงเราตรงของเพลงเรา ความดันปกติ เป็นไงมาไงนี่หลามทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่
โอ้กูลืมลงเพลงกูวายุ มีความต้องการทางแพทย์สูง ช่วยพยุงผมขึ้นเตียงหน่อย เจ็บจริงๆไม่ได้ สำออย คุณหมอช่วยดามอกหน่อยแล้วกัน มีความต้องการทางเพศจริงๆ เมื่อถูกเธอทิ้งไป กับคนนั้น ความน้อยใจ ตกในทุกวัน ที่โก บ้านนอกอย่างฉัน ใครจะรักจริง คุณหมอครับผมรู้สึกว่าผม
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร คุณคนไข้เป็นอะไรครับ
เอ้ย
อีหยังเนี่ย
ผมฝันไปอีกแล้วเมื่อวานกูก็ฝันกูมีลูก
ไม่ฝันนะ
อยู่กับไอ้วาน
ไม่ฝันนะ
หมอครับ
ตบดังแป๊ะเมื่อกี้ไม่ฝันไม่ฝัน
ผม หมอ นี่คุณหมอจริงหรือเปล่าเอ้ย เฮ้ยไอ้วาน
เฮ้ย นี่มันไอ้หลามนี่หว่า ไม่เจอหน้ากันตั้งนาน
หมอไม่ได้ฝัน
เออไม่ได้ฝันจริงๆเป็นไงมาไงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เจอหน้ากันตั้งนานเลย
ไม่ได้เจอกันตั้ง6 ปี ทำไมถึงทิ้งหลามไปอ่ะ
มันด้วยความไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง
แล้วทิ้งเราไปตั้ง6 ปี โดยที่ ไม่ฟัง คำแก้ตัวหรือไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย
คือตอนนั้นอารมณ์ตอนนั้นเราไม่อยากฟังอะไรอ่ะ
มันไม่มีอะไรจริงๆวันนั้นเรากับเจนนี่ แค่ทำของตก แล้วก็หยิบด้วยกันแค่นั้น แล้ววานก็ไม่ฟังอะไรวานก็หนีเราไป ประเทศนอก
เราก็เพิ่งเจอเจนนี่เมื่อวาน
ต่างประเทศ
เราก็เพิ่งเจอเจนนี่เมื่อวานเจนนี่ก็ได้อธิบายทุกอย่างแล้ว
เฮ้ยแต่คิดถึงมากเลยนะเว้ย เป็นหมอแล้วเหรอ
ใช่ก็เรา
เราสัญญา ว่าเราจะไม่สบายทุกอาทิตย์ เราจะมาหา
แล้วไม่ทำการทำงานเหรอ
ไม่เราจะทำตัวทุกอย่างให้ตัวเองไม่สบาย เพื่อที่จะได้มาหาหมอวาน โคตรคิดถึงเลยว่ะ6 ปีไม่ได้เจอกันรู้ไหมว่า หลามขมขื่นและทมขมขื่นขนาดไหน
อาการมันเป็นยังไงหลาม แล้ววันนี้
แต่วันนี้ดีใจมากกว่าวะ
เป็นอะไรถึงได้มาหาหมอ
เป็นโรคเกี่ยวกับ ใจ
ฮะ
ใจมันเต้นผิดปกติ
ถ้าใจเต้นผิดปกตินี่หัวใจรั่วนะ
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
เพื่อนกันก็รู้เราคบกัน มานาน ผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนไป
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหน ไม่อยากให้คิดไปไกล มากกว่านี้ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดีไม่อยากให้เป็นแบบนี้เข้าใจไหม
ก็เรามันคิดไปไกลให้กลับคืนคงไม่ไหว
หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ฉันแล้วคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ไอ้หวาน ยินดีด้วยนะเว้ย ได้เป็นหมอแล้ว สมกับที่ใจต้องการเลย
ฉลาม ฉลามเป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า
หลามสบายดี
ไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนานเลย
แต่ว่าในระยะเวลาที่วานไปเมืองนอก หลาม ไม่ค่อยมีความสุขเลยว่ะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ก็เรามันคิดไปไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว
หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไปได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีพอกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้ตาหวาน วัน กลับมาอยู่นี่ตลอดเลยใช่ไหม ไม่ไปไหนแล้วใช่ไหม
ใช่เราจะกลับมาทำงานที่นี่แล้ว
ก่อนที่เราจะไม่สบายเราฝันเว้ย
ฝันว่ายังไง
เราฝันว่า เรากับวาน มีลูกด้วยกัน3 คน เขาบอกมา
ใส่เกือบ เบิดแล้วบ่ครับ ตรงลงอีเดียว อ๋อ
วาน เราฝันว่าเรามีลูกกับวาน3 คนเลยนะ6 ปีมาเพิ่งฝันแค่ครั้งเดียวนี่แหละ ไม่รู้ว่า มันมีอะไรหรือเปล่า ไม่ดึงเนาะ แต่ก็ดีใจแหละ ที่วานกลับมา เราหายละหายเป็นปิดทิ้งละ
อ๋อยังไม่ได้รักษาอะไรเลยเราแค่ตรวจโรคนิดหน่อยเอง
วันนี้ไม่มีคนไข้ใช่ไหม
ไม่มี
งั้นเราขอเลี้ยงฉลองแล้วกัน กลับมาจาก เมืองประเทศนอก
ใช่ใช่ใช่เราเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเชแปน
ญี่ปุ่นไปเรียนสายอะไรมาล่ะ
สายศิลป์
วานงั้นเรา ขอเลี้ยงข้าววานนะช่วงนี้ไม่มีลูกค้าเอ้ยไม่มีคนไข้หรอก
ได้ คนไข้ วันนี้เดี๋ยวให้พยาบาลเข้าเวรแทนก็ได้
เดี๋ยวเรา โอเค พยาบาลทั้งสองคนเหรอ
ใช่ไปไหนเราก็ไม่รู้ตอนนี้
ใช่เพื่อนเราไหมเราก็คุ้นๆอยู่นะ
ก็ใช่คนนั้นที่ไปเล่นมา